สนับสนุนโดย
ใหม่ Isuzu D-Max X Series Unleash your X Life.
สัมผัสโลกใหม่ที่ตอบครบทุกความต้องการ All New Vios Have it all.
Yamaha Spark 115 หัวฉีดใหม่ แรงดีประหยัดจริงขั้นเทพ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ในช่วงกลางปี Auto Life ช่วงนี้เช่นเคยกับยุ้ยชมัยพรนะคะ ในวันหยุดมาฆบูชานี้ค่ะ ยุ้ยพาคุณผู้ชมค่ะ มาที่จังหวัดจันทบุรีกับ Oasis Sea World พามาชมความน่ารักของเจ้าโลมาค่ะ สัตว์ที่ใครๆก็ต่างชื่นชอบในความฉลาด น่ารัก แสนรู้ค่ะ แต่ว่าจะฉลาดน่ารักแสนรู้จริงหรือเปล่า บอกตรงๆเลยว่าตื่นเต้นมากๆ เพราะนี่คือการใกล้ชิดกับเจ้าโลมาครั้งแรกของยุ้ยเลยค่ะ จะน่ารักอย่างที่เขาบอกจริงหรือเปล่า ตามมาเลยค่ะ คุณผู้ชมคะที่อยู่ด้านหลังยุ้ยนี้นะคะ นี่คือส่วนแสดงโลมาค่ะ ซึ่งจะได้เห็นความน่ารักฉลาดแสนรู้ของเจ้าโลมาสองสายพันธุ์ไทยของเรา นั่นก็คือโลมาหัวบาท หรือว่าโลมาอิรวดี และโลมาปากขวด หรือว่าเจ้าโลมาสีชมพูนั่นเองค่ะ ตอนนี้การแสดงกำลังจะเริ่มต้นแล้วค่ะคุณผู้ชมคนเยอะมากๆยุ้ยเองก็ตื่นเต้นมากอยากจะรอดูความน่ารักแสนรู้ของเจ้าโลมาแล้วล่ะค่ะ
Oasis Sea World ตั้งอยู่ณตำบลปากน้ำแหลมสิงห์ อำเภอแหลมสิงห์ จังหวัดจันทบุรี ซึ่งห่างจากตัวเมืองจันทบุรีประมาณ 30 กิโลเมตร เป็นสถานที่เพาะพันธุ์โลมาและแสดงโลมานั่นเองค่ะ นอกจากนี้แล้วที่ Oasis Sea World ก็ยังเปิดให้นักท่องเที่ยวได้ทำกิจกรรมใกล้ชิดกับโลมาอีกด้วยล่ะค่ะ
อีกหนึ่งกิจกรรมที่ถือว่าเป็นสีสันและได้รับความสนใจทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยแล้วก็ชาวต่างประเทศนะคะ นั่นก็คือการให้อาหารโลมานั่นเองค่ะ นอกจากจะให้เราได้ใกล้ชิดกับเจ้าโลมาแบบนี้แล้วนะคะสำหรับใครที่อยากจะลงไปเล่นน้ำกับเจ้าโลมา ที่นี่เองเขาก็เปิดโอกาสให้ได้ไปใกล้ชิดด้วย ถือเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ใหม่ที่ดีเลยล่ะค่ะ
ทำกิจกรรมต่างๆกับโลมา ประดุจและเป็นพี่เลี้ยงโลมามืออาชีพ โดยมีเทรนเนอร์มืออาชีพคอยให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิด ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจเอามากๆเลยล่ะค่ะ
ได้มีโอกาสให้อาหารโลมานะคะ แล้วก็เรียนรู้เล่นกันเล็กๆน้อยๆต้องบอกว่าสนุกมากๆ แล้วก็น้องโลมาเขาฉลาดแสนรู้จริงๆค่ะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยได้รับความสนใจมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเขามาที่นี่กันด้วยนะคะ แต่ว่าจะสนุกสนานขนาดไหนไปชมกันค่ะ ที่ Oasis Sea World แห่งนี้นะคะ นอกจากเขาจะให้เราได้ใกล้ชิดกับความน่ารักของสัตว์ใต้ท้องทะเลแล้วค่ะ อีกหนึ่งความน่าสนใจที่นี่นะคะ ในส่วนของบรรดาสัตว์บกเองก็ต้องบอกว่าให้เราได้ใกล้ชิดกันแบบสุดๆ เช่นเดียวกัน อย่างที่อยู่ด้านหลังยีนี้นะคะ นี่คือเจ้ากวางรูซ่าค่ะคุณผู้ชมคะ ซึ่งเขานำเข้ามาจากประเทศออสเตรเลีย เลี้ยงตามธรรมชาติ และให้เราได้ใกล้ชิดกับเจ้ากวางรูซ่าแบบสุดๆกันเลยค่ะ เห็นขวดนมแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมคะแน่นอนไม่ได้กินเองค่ะ มาให้น้องปลาค่ะ กับกิจกรรมปลาคาร์ฟดูดนมอีกหนึ่งสีสันของที่นี่นะคะ ซึ่งก็ได้รับความสนใจ โดยเฉพาะน้องๆหนูๆคนที่มากับครอบครัว จริงๆเนี่ยยุ้ยเองถึงแม้ว่าจะมาคนเดียวแต่จะว่าไปเนี่ยปลาคาร์ฟก็น่ารักเหมือนกันนะคะเนี่ย กิจกรรมให้อาหารปลาเชื่อว่าใครๆก็ชอบค่ะคุณผู้ชม แต่ถ้ามาที่นี่ต้องไม่พลาดที่จะให้อาหารปลาหมอยักษ์ทะเลค่ะ ซึ่งน้ำหนักก็ไม่มากไม่มายคุณผู้ชมคะเฉลี่ยน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 50-60 กิโลกรัม และน้ำหนักสูงสุดถึง 200 กิโลกรัมเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชม โอ้โห น่าสนใจมากจะเป็นยังไงมาดูกันค่ะ เดินเที่ยวมาเยอะทำกิจกรรมแยะนะคะ คุณผู้ชมถึงเวลาของกิจกรรมการผ่อนคลายแล้วค่ะ ซึ่งสำหรับที่นี่นะคะก็ไม่ธรรมดา เพราะว่าเขาเป็นสปาปลาค่ะ โดยให้น้องปลานี้นะคะ มาช่วยให้เรานะคะผ่อนคลายเท้าสะอาดเนียนนุ่มอีกด้วยค่ะ
นวดเท้าให้สบายด้วยปากนุ่มๆของปลานับร้อยชีวิต และจะรู้สึกได้ว่าผ่อนคลายเหมือนถูกนวดกระตุ้น ปลาการารูฟาจะช่วยดูดแบคทีเรียที่ทำให้เกิดกลิ่นเท้าได้ ทำให้เท้านิ่ม และก็ยังดูขาวขึ้นด้วยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับทริปสุดพิเศษในวันหยุดมาฆบูชานี้ที่ยุ้ยนำมาฝากคุณผู้ชมค่ะ เพราะว่าที่ Oasis Sea World จังหวัดจันทบุรีแห่งนี้นะคะ ที่นี่เป็นทั้งสถานที่พักผ่อนหย่อนใจเหมาะกับการใช้เวลาพักผ่อนดีๆ กับคนในครอบครัวหรือว่าคนที่คุณรัก รวมไปถึงที่นี่ยังจะเปิดโอกาสให้คุณได้เปิดประสบการณ์ ได้ใกล้ชิดกับความฉลาดน่ารักแสนสนของเจ้าโลมาได้แบบพิเศษสุดๆ ที่นี่ที่เดียวเท่านั้น ซึ่งก็ต้องขอขอบคุณ Oasis Sea World ด้วยนะคะ ที่ให้ทางเราได้เข้าไปใกล้ชิดกับเจ้าโลมาแบบพิเศษสุดๆนำมาฝากคุณผู้ชมกันในวันนี้นั่นเองค่ะ ส่วนช่วงนี้หมดเวลาของยุ้ยแล้วนะคะ ในช่วงกลางปี Auto Life ช่วงหน้าส่งต่อให้กับพี่แมนในช่วง GPI Motorsport ยุ้ยลาไปก่อน สวัสดีค่ะ